ถือว่านะครับโหมดที่ผมค่อนข้างที่ผมจะชอบคือโหมด AI นะครับโหมด AI นะครับมันค่อนข้างที่จะ smooth แล้วก็ติดเท้ามากขึ้นกว่าเดิมนะครับ
อันนี้ผมเหยียบแช่ไว้ที่เดิมเห็นไหมครับจำนวนโวลต์นะครับสีแดงคือจำนวนโวลต์นะครับส่วนสีเขียวนี่คือจำนวนเปอร์เซ็นต์นะครับตอนนี้เป็น Eco อยู่นะครับผมปรับไป AI ดูนะครับ ผมปรับไป AI เลยนะครับผมเหยียบตำแหน่งเดิมนะครับปุ๊บ นี่ใช่ไหมโดดเลยเห็นไหมครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับตัวนี้จะเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับ EVO Extreme นะครับผมคันนี้จะมาใส่กับ Ford Ranger นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงนะฮะโอเคตัวกล่องจะมีลักษณะแบบนี้นะครับข้างในก็จะมีตัวกล่อง controller ตัวนี้อันหนึงนะครับแล้วก็ตัวรีโมทนะครับตอนนี้ก็นะครับอย่างแรกที่เจอข้างในกล่องนะครับก็จะเป็นสายนะครับจะมีหัวหนึ่งที่จะไปเสียบกับตัวคันเร่งนะครับแล้วก็อีกหัวหนึ่งก็จะไปเสียบกับสายนะครับสายเดิมของรถนะครับประมาณนี้นะฮะต่อมาจะเป็นกล่อง control นะครับนี่นะครับประมาณนี้ก็จะมีฝั่งของตัวขาคันเร่งนะครับแล้วก็เป็นฝั่งของรีโมทนะครับแล้วก็นี่ครับตัวนี้จะเป็นตัวรีโมทนะครับรีโมทพร้อมตัวสถานะนะครับต่อมาก็จะเป็นพวกสาย cable tie แล้วก็ตัวนะครับเทป2หน้านะครับแปะยึดนะฮะก่อนที่เราจะติดตั้งนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับหลักการทำงานนะครับของอุปกรณ์พวกนี้นะครับเนี่ยนะครับมันไปทำอะไรกับรถเรานะครับแล้วก็หลักการทำงานนะครับมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนที่เราจะติดตั้งกันเลยนะครับผมนะครับหลักการทำงานของคันเร่งนะครับขาคันเร่งเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมาลิงก์กันที่ปีกนะครับตัวปีกผีเสื้อหรือปีกตัวลิ้นเร่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นสายสลิงนะครับเป็นสายสลิงดึงมาเลยนะครับ ปีกผีเสื้ออยู่ตรงไหนนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับปีกผีเสื้อก็คือตรงบริเวณนี้นั่นเองนะครับ นี่ครับปีกผีเสื้อนะครับอันนี้เป็นรถรุ่นใหม่นะครับปีกผีเสื้อก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นมอเตอร์ควบคุมแล้วนะครับแต่รุ่นเก่าๆเนี่ยจะเป็นสลิงดึงนะครับนี่ดึงให้ตรงนี้เปิดนะครับ เปิดให้อากาศเข้าไปเผาไหม้นะครับก็ถ้าเราเหยียบไปนะครับ นี่เหยียบเข้าไป ถ้าจะเหยียบลึกไปสลิงก็จะดึงให้ตึงแล้วก็ตัว ลิ้นนะครับลิ้นเร่งมันก็จะเปิดกว้างมากขึ้นนะครับตามที่เราเหยียบนะครับ อันนี้เป็นสมัยก่อนที่เป็นสายนะครับสายสลิงนะครับประมาณนี้ แล้วคราวนี้เรามาดูนะครับระบบคันเร่งแบบรถรุ่นใหม่ๆนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวอันนี้ปีกผีเสื้อนะครับแต่ในตัวปีกผีเสื้อเนี่ยเขาจะมีมอเตอร์ตัวหนึ่งนะครับเป็นมอเตอร์สำหรับหมุนในการปิดเปิดนะครับ เป็นเฟืองหมุนในการปิดเปิดตัวลิ้นนี้นะครับแล้วก็จะมีกล่องควบคุมนะครับกล่องก็ส่วนใหญ่จะเป็นชื่อว่า PCM นะครับสัญญาณนะครับสัญญาณคันเร่งก็จะออกมาเข้ากล่องนี้นะครับ กล่องนี้นะครับก็จะมาสั่ง ให้มอเตอร์นี้ครับ มอเตอร์ตัวลิ้นเนี่ยหมุนไปกี่องศานะครับหมุนเปิดเท่าไหร่กี่องศาประมาณนี้เปิดให้อากาศเข้ามากน้อยนะครับอยู่ตรงนี้หลักการของคันเร่งชุดใหม่ก็จะมีกล่องไฟฟ้าเข้ามาควบคุมแล้ว แต่ว่าสิ่งที่มันออกจากคันเร่งเนี่ยนะครับออกจากตัวคันเร่งเราเลยเนี่ยมันจะเป็นปริมาณของไฟนะครับที่เข้ามาในนี้นะครับเป็นโวลต์ก็โวลต์ส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ประมาณ0นะครับถึง5โวลต์
นี่0ถึง5โวลต์ออกมานี่ปุ๊บนะครับถ้าเหยียบมากเหยียบลึกเลยนะครับเหยียบ 100% เลยก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบๆ4โวลต์5โวลต์นะครับแต่ถ้าไม่เหยียบเลยก็จะอยู่ประมาณ0หน่อยๆนะครับเข้ามานี่ แล้วก็จะเอาจำนวนโวลต์มาประมวลผลในนี้นะครับใน PCM แต่ใน PCM เนี่ยมันไม่มีแค่คันเร่งอย่างเดียวนะครับมันมีปัจจัยอื่นด้วยก็อาจจะเป็นเรื่องของ RPM ด้วยนะครับ RPM นี่ก็คือตัวรอบนะครับรอบเครื่องนั่นเองนะครับ ถ้ารอบเครื่องขนาดนี้แล้วก็คันเร่งขนาดนี้ควรเปิดนะครับ ตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าปัจจัยหนึ่งของตัว PCM ก็คือตัวคันเร่งนั่นเองนะครับ อันนี้ผมจะพูดถึงแค่ตัวคันเร่งอย่างเดียวนะครับนี่นะครับถ้าคันเร่งเหยียบเท่านี้นะครับอย่างเช่นเหยียบ2โวลต์นะครับเหยียบออกมา2โวลต์เนี่ยเหยียบลึกประมาณ2โวลต์ปุ๊บ เพราะว่าพอมันได้2โวลต์ตรงนี้มาปุ๊บเนี่ย มันก็จะเอา2โวลต์นี้ประมวลผลนะครับแล้วก็ออกมา ขับมอเตอร์นี่ครับถ้า2โวลต์นี้ออกมาอาจจะเปิดอันนี้อาจจะเปิดประมาณนะครับ10องศา นะครับก็ให้อากาศเข้า10องศาประมาณนี้องศานี้คือไม่ใช่อุณหภูมิความร้อนเลยนะครับเป็นองศาการเปิดลิ้นนี่นะครับว่าเปิดไปกี่องศา นะฮะนี่ ถ้าคันเร่งมันก็จะเหยียบนะครับเหยียบได้ นะครับช่วงนะครับ0ถึง 100% นะครับ นี่ถ้าเหยียบลึกเท่าไหร่นะครับโวลต์ก็จะมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ยิ่งเหยียบลึกนะครับยิ่งโวลต์ก็จะเพิ่มขึ้นเพราะนั้นถ้าเราเหยียบลึกมากโวลต์ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยเขาจะไม่มีแค่เซ็นเซอร์ตัวเดียวนะครับในคันเร่งเนี่ยมันจะมีไม่แค่โวลต์เดียวนะครับมันจะมี2อัน มีโวลต์1กับโวลต์2ทำงานร่วมกันอยู่เพราะว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของ safety ด้วยครับถ้าโวลต์1ไม่ทำงานนะครับถ้าตัวนี้ไม่ทำงานนะครับก็ยังมีตัว2คอย backup อยู่นะครับหรือถ้าตัว2ไม่ทำงานก็เคยมีตัว1คอย backup อยู่ มันจะทำงานเกี่ยวพันกันอยู่นะครับประมาณนี้แต่ในที่นี้ผมขอยกเป็นแค่ตัวเดียวให้เข้าใจง่ายๆนะครับนี่ประมาณนี้นะครับถามว่าคันเร่งไฟฟ้าที่เราต่อเพิ่มอุปกรณ์ที่เราต่อเพิ่มไปอยู่ตรงไหนนะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับ
อันนี้คือคันเร่งนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกล่อง PCM นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น ปีกผีเสื้อนะครับมอเตอร์ด้วยนะครับประมาณนี้ PCM ก็จะมาคุยกับมอเตอร์ตรงนี้นะครับมาสั่งนะครับคราวนี้กล่องอุปกรณ์ที่เราต่อไปก็คือชุดคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะมาอยู่ขั้นกลางนะครับนี่นะครับจากปกติที่จากขาคันเร่งจะมาเชื่อมกับกล่อง PCM โดยตรงนะครับไม่นะครับก็จะมาต่อกับตัวนี้ก่อนขั้นกลางนะครับแล้วก็จากตัวนี้ก็จะมาเข้ากล่อง หลักการประมาณนี้นะครับ ก็จะมีตัวคันเร่งไฟฟ้าตัวนี้นะครับจะมีหน้าที่นะครับแปลงโวลต์นั่นเองนะครับถ้าสมมติว่าจากปกติเนี่ยนี่นะครับเหยียบคันเร่งลึกเข้าไปประมาณ 20% นะครับจากปกติตัวนี้นะครับออกมาผมตีชะประมาณ2โวลต์นะครับเพราะนั้น2โวลต์จะเข้ากล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับแล้วก็กล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับอาจจะแปลงเป็น3โวลต์มันก็ได้3โวลต์ออกมาเข้านี่นะครับจากปกตินะครับที่เราต้องเหยียบ 20% นะครับได้แค่2โวลต์นะครับก็จะกลับกลายเป็นว่าเราเหยียบคันเร่งที่ประมาณ 20% เนี่ยมันจะได้กระแสไฟออกมา3โวลต์เพื่อไปสั่งกล่อง PCM อีกทีหนึ่งนะครับประมาณนี้จากปกติที่เราต้องอาจจะต้องเหยียบ
30% หรือ 40% ถึงจะได้ 3 โวลต์นะครับก็เป็นการแค่เหยียบแค่ประมาณ 20% นะครับแค่นั้นเองนะครับเพราะนั้นเมื่อเราใส่คันเร่งไฟฟ้าไปปุ๊บเนี่ยก็คือว่ามันจะช่วยให้เราเหยียบคันเร่งเนี่ยน้อยมากขึ้นนะครับก็ทำให้ดูเหมือนว่าคันเร่งนั้นนะมีการตอบสนองไวมากยิ่งขึ้นนะครับแต่คราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันปรับหรือมัน map ยังไงนะฮะอันนี้นะครับเป็นกราฟออกมาแล้วปุ๊บผมเปรียบเสมือนเป็น APP หรือค่าคันเร่งนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าเราเหยียบนะครับเหยียบลึกไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับAPP โวลต์นะครับอันนี้ผมเริ่มจาก0นะครับก็ APP นะครับมีตั้งแต่0ถึง 100% อันนี้ก็0โวลต์ถึง5โวลต์ผมตีอย่างนี้ตรงๆเลยแล้วกันนะครับรถเดิมนี่ผมเหยียบ 50% ผมเหยียบคันเร่งลึกไปเลย 50% นะครับแล้วก็ 50% มาถึงนี่นะครับมันก็จะได้ประมาณ 2.5 โวลต์ก็คือว่าเราเหยียบคันเร่งไปครึ่งหนึ่งนะครับ 50% มันก็ได้ไฟ 2.5 โวลต์เนี่ยนะครับเนี่ยครับมันก็จะไปเข้ากล่อง PCM นะครับเพื่อประมวลผลประมาณนี้ สมมติว่าถ้าผมใส่กล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับ ประมาณนี้นะครับคราวนี้นะครับเห็นไหมฮะสังเกตไหมครับเราเหยียบแค่ครึ่งเดียวนะครับ 25% มันจะกลายเป็น 2.5 โวลต์เหมือนกันเห็นไหมฮะจุดนี้เราเหยียบแค่ 25% มันจะได้ไฟเท่าเดิมนะครับ 2.5 โวลต์หรือถ้าเป็น โหมดที่เป็นโหมดการลื่นหรือโหมด Eco อะไรเงี้ยครับมันก็จะกราฟจะอยู่แบบนี้ ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่อันนี้ผมเป็น Eco แล้วกันแล้วก็นี้ Standard นะครับอันนี้ก็เป็นสปอร์ตแล้วกันนะครับก็จะมี Standard ก็คือวิ่งตรงประมาณนี้นะครับแล้วก็สปอร์ตก็จะประมาณนี้สปอร์ตนี่ผมหมายถึงอาจจะหมายถึงคันเร่งไฟฟ้าก็ได้นะครับแล้วก็โหมด Eco นะครับเห็นไหมฮะโหมด Eco เนี่ยต้องเหยียบเกือบ100เลยครับถึงจะได้ 2.5 โวลต์เห็นไหมฮะต้องเหยียบประมาณ 75% นะครับในการที่จะ map ข้อมูลเนี่ยครับมันจะมีหลายแบบมากอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็อย่างนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นแบบนี้นะครับหรือแบบนี้นะครับจะเห็นนะครับว่าเส้นกราฟเนี่ยนะครับมีหลายเส้นมากเห็นไหมครับเส้นกราฟนี่ก็คือหมายถึงโหมดของแต่ละอย่างนั่นเองนะครับว่าเราชอบแบบไหนนะครับลักษณะการตอบสนองจะเป็นแบบไหนนะครับ
คราวนี้นะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าชุดสายไฟเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าจะมีทั้งหมด 6 สายนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่ 2 ชุดนะครับชุดละ 3 เส้นประมาณนี้นะครับเซ็นเซอร์ที่ 1 เซ็นเซอร์ที่2นะครับประมาณนี้นะครับถ้าเซ็นเซอร์ ชุดคันเร่งนะครับ APP อันใดอันนึงพังไปนะครับ APP 1 พังไปก็ยังมี APP 2นะครับตัวนี้คอย backup อยู่ หรือถ้าเกิดพังทั้งคู่นะครับตัวรถก็จะเข้า safe mode นะครับเร่งคันเร่งไม่ออกนะครับประมาณนี้นะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากสายนี้ก่อนนะครับนี่นะครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมต้องแกะกล่องนี้นะครับฝาปิดกล่องฟิวส์ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปมุดดูด้านล่างกันนะครับว่าเราจะดึงสายไหนออกนะฮะ
โอเคครับนี่นะครับคือนะครับปลั๊กนะครับนี่นะครับคันเร่งอยู่ตรงนี้นะครับนี่คันเร่งเรานะครับเซ็นเซอร์อยู่บริเวณกล่องนี้นะครับก็ให้เรานะครับดึงสีแดงขึ้นนะครับนี่นะครับแบบนี้ เราดึงสีแดงขึ้นเราจะดึงปลั๊กออกไม่ได้นะครับมันจะล็อกไว้อยู่นะครับ ให้เราทำการนะครับบีบบริเวณนะครับบีบบริเวณด้านนี้ครับบีบตรงนี้นะครับบีบนี่นะครับบีบตรงนี้ บีบใต้สีแดงนี้นะครับบีบขึ้นมานะครับ นี่นะครับก็จะยกขึ้นแบบนี้นะครับนี่นะครับก็จะปลั๊กจะมี2อันใช่ไหมฮะแล้วก็เอาสายหนึ่งนะครับมาเสียบที่ตัวคันเร่งได้เลยนะครับนี่ครับเสียบไปแล้วนะครับแล้วก็ล็อกเลยนะครับแล้วก็กดล็อกนะครับ นี่นะครับ คราวนี้นะครับ
จะเห็นอีกหัวนึงนะครับ อีกหัวคราวนี้นะครับ แล้วก็เอาสายนะครับ สายที่เสียบเดิมอยู่นะครับ ก็มาเสียบกับหัวนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ จะมีตัวคลิปล็อกอยู่ด้านเดิมเลยนะครับ จากปลั๊กเดิมที่เป็นสีแดงตัวนี้ครับ เสียบกับคันเร่งอยู่นะครับ แล้วก็ย้ายมาเสียบกับปลั๊กใหม่นะครับ เก็บสายเอา cable tie รัดให้เรียบร้อยนะครับผมนี่รัดตรงนี้อย่าให้ขยับนะครับ รัดให้เรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็จะได้สายเส้นนี้มาเห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราจะไปเสียบกับตัวกล่อง control ได้เลยนะครับ
คราวนี้ครับผมก็ลอดสายนะครับมาเสียบกล่องเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ จากนั้นก็เอาตัวสายเนี่ยครับชุดรีโมทนี่นะครับชุดรีโมทนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราต้องดูก่อนนะครับว่าเราจะติดตำแหน่งไหนนะครับพอดีผมถนัดมือซ้ายนะครับเดี๋ยวผมจะมาไว้ฝั่งนี้นะครับนี่ ผมจะมาไว้ฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเดินสายนะครับลอด ออกมาเรื่อยๆจนมาโผล่ตรงนี้นะครับจะมาเสียบสายตรงนี้นะครับผมติดบริเวณนี้นะครับนี่นะครับผมก็ลอดสายออกมาบริเวณช่องนี้นะครับ นี่ลอดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ 3M นะครับ แปะบริเวณฝั่งนี้นะครับนี่
ก็นะครับเดินสายมาเรียบร้อยนะครับ ผมก็มาแปะไว้ตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดสายเรียบร้อยนะครับ ยึดข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทุกจุดที่เป็นสายไฟนะครับ ให้ใช้ cable tie นะครับรัดนะครับให้เรียบร้อยนะครับ อย่าให้ตัว connector นี่มัน ขยับหรือหลุดได้นะครับ ต้องมั่นใจว่า connector ทุกจุดที่เราต่อเนี่ยมันแน่นนะครับ
ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ calibrate ตัวเครื่องนะครับ แล้วก็โหลดแอปพลิเคชันมานะครับ ผมก็จะใช้ iPhone นะครับ iPhone ตัวนี้นะครับจะติดตั้งไว้ในรถนะฮะนี่ก็ไปใน App Store นะครับ แล้วก็โหลดแอปได้เลยนะครับผมก็จะมี QR code นะครับสำหรับ Google Play แล้วก็ตัว App Store นะครับ สามารถสแกน QR code แล้วก็ไปโหลดแอปได้เลยนะครับนี่นะครับอยู่ข้างกล่องหรือพิมพ์ในแอปก็ได้นะครับว่า Evo Extreme นะครับนี่นะครับ สามารถพิมพ์ใน Evo Extreme ได้เลยครับนี้ผมก็โหลดมาแล้วนะครับ ชื่อนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับหลังจากโหลดแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแอปก็จะมาอยู่หน้าจอนะครับคราวนี้นะครับลักษณะหน้าจอแอปก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเนื่องจากนะครับรถคันนี้นะครับ รถผมเนี่ยรองรับนะครับเป็น CarPlay นะครับคราวนี้ตัว iPhone เนี่ยผมได้ทำการ jailbreak เครื่องนะครับเพื่อให้แอปเนี่ยมันรองรับบนหน้าจอ sync ได้นะครับไม่ต้องหยิบมือถือมาคอยปรับโหมดนะครับสามารถปรับโหมดที่หน้าจอได้เลยนะครับแต่สำหรับท่านใดที่ไม่มี CarPlay ก็ใช้มือถือควบคุมได้นะครับผมได้เสียบไว้ที่มือถือแล้วนะครับก็จะมีแอปพลิเคชันที่ผมเอามาแสดงนะครับวิธีการเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับว่าทำยังไงให้สามารถแอปขึ้นบนหน้าจอแบบนี้ได้นะครับก็เปิดหน้าจอแอปได้เลยนะครับนี่นะครับเห็นไหมฮะ ประมาณนี้นะครับหน้าจอแอปก็จะขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับ อันดับแรกนะครับอันดับแรกที่หน้าจอแรกเลยเนี่ย มันจะมีให้ค้นหาบลูทูธนะครับเมนูจะอยู่บริเวณด้านนี้นะครับถ้ามือถือก็อยู่ด้านมุมบนเหมือนกันนะครับนี่นะครับ จิ้มที่นี่นะครับแล้วก็ขึ้น Connect ได้เลยนะครับ ตอนนี้จะมี Connect แล้วนะครับประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดขึ้นเป็นสีเขียวก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับต่อมานะครับจำเป็นนะครับสำหรับการ calibrate นะครับการ calibrate หมายถึงนะครับจะให้นะครับตัวเครื่องเนี่ยครับตัวเครื่องเนี่ยรับรู้ว่าค่าที่ต่ำสุดของคันเร่งของเราคืออะไร แล้วก็ค่าที่มากสุดของคันเร่งของเราคืออะไร เพราะว่ารถแต่รุ่นที่ออกมาจากโรงงานเนี่ยจะมีค่าคันเร่งที่ผิดเพี้ยนกันออกไปนะครับ มันก็จะไม่100%นะครับ คราวนี้เราต้อง calibrate เพื่อให้100%กับรถเรา100%นะครับ คราวนี้ก็ calibrate ครั้งเดียวนะครับ ให้เหยียบคันเร่งให้สุดนะครับ แล้วกด calibrate นะครับนี่นะครับตอนนี้ผมก็ทำการเหยียบคันเร่งให้สุดนะครับนี่ครับตอนนี้สุดแล้วนะครับตอนนี้ผมเหยียบสุดแล้วนะครับ ผมได้เหยียบคันเร่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเหยียบคันเร่งสุดแล้วนะครับตอนนี้นะครับตัวเครื่องมันจะอ่านค่าที่มากสุดนะครับผมก็กด calibrate นะครับปุ๊บ นะครับ นี่นะครับจะขึ้นว่าสำเร็จนะครับ calibrate สำเร็จแล้วครับก็กดคันเร่งปล่อยคันเร่งได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ คันเร่งเราสามารถใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมก็ได้นะครับเชื่อมต่อนะครับบลูทูธเรียบร้อยนะครับจะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะฮะแล้วก็ทำการ calibrate เรียบร้อยแล้วก็คือการเหยียบคันเร่งให้สุดนะครับ ประมาณนี้นะครับก็สำคัญนะครับขั้นตอน calibrate ถือว่าสำคัญนะครับ โอเค มาถึงหน้าจอนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราก็มาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก็จะมีโหมด booster นะครับนี่นะครับก็จะมีนะครับการปรับระดับนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับปรับระดับ นี่ประมาณนี้ครับโหมด booster นะครับแล้วก็นะครับ โหมดเดินหอบนะครับก็จะมีให้เลือกหลายเสียงเลยนะครับ นี่ครับ ก็สามารถปรับนะครับระดับเสียงได้หรือลดได้นะครับ ส่วนข้างล่างนี้เป็นการ กำหนดนะครับเวลานะครับว่าจะให้เริ่มนะครับเริ่มทำการเดินหอบตอนไหนนะครับประมาณนี้ ก็ สำหรับคนชอบนะครับชอบเดินหอบนะครับประมาณนี้ก็จะมีให้เลือกหลาย preset เลยนะครับว่าจะเอาเสียงแบบไหนนะครับเยอะนะครับ มีทั้งหมด14เสียงนะครับต่อมาก็จะเป็น ล็อกนะครับนี่นะครับโหมดล็อกเนี่ยผมก็โอเคนะครับโหมดล็อกเนี่ยผมชอบเลยนะครับ นี่นะครับโหมดล็อกนี่ถ้าเกิดครั้งแรกเนี่ย มันจะมีให้การตั้งรหัสนะครับผมได้ตั้งเป็น000เรียบร้อยนะครับเมื่อเรากดโหมดล็อกมันจะมีให้การตั้งรหัสนะครับตอนนี้ผมก็ได้ตั้งเรียบร้อยแล้วครับแล้วดูหน้าจอนะครับจะกระพริบเป็นตัว L นะครับแบบล็อกแบบนี้นะครับเห็นไหม คราวนี้ผมเหยียบคันเร่งนะครับเนี่ยผมเหยียบแล้วนะครับ เหยียบคันเร่งแล้วรถไม่เร่งนะครับตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับการปลดล็อกก็เข้าไว้นี้ทีหนึ่งนะครับก็ทำการกรอกรหัสอันนี้ผมตั้งเป็น0 4ตัวไว้นะครับก็นี้นะครับกรอก000นะครับเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นโหมดนะครับโหมดตัวนี้นะครับจะเป็นโหมดการลื่นนะครับการเวลาเราตกใจแล้วเราเหยียบทำให้รถเนี่ยมันสะบัดได้นะครับตัวนี้โหมดการลื่นนะครับเวลาเราขับรู้สึกว่าทางเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจแล้วก็สามารถเปิดโหมดนี้ได้นะครับสำหรับรถที่ไม่มี ตัว anti slip นะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ช่วยได้นะครับ โอเคต่อมาก็จะเป็นโหมดการปิดควันนะครับตัวนี้ นะครับโหมดปิดควันสำหรับรถที่ทำการ remap มาหรือทำการ เปลี่ยนหัวฉีดมาอะไรพวกนี้นะครับตัวน้ำมันจะจ่ายมาที่ห้องเผาไหม้เยอะมากนะครับทำให้มีควันเยอะนะครับตัวนี้ก็บริหารรอบไว้นะครับ อันนี้โหมด AI นะครับในโหมด AI ก็คือเป็นโหมดที่ตัวกราฟเนี่ยมันจะมีการ advance มากขึ้นมันก็จะปรับตามที่เราขับนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับโหมด AI ต่อมาก็จะเป็นโหมด Dynamic นี่นะครับ Dynamic นี้นะครับมีแยกออกเป็นหลายส่วนเลยนะครับก็จะมีทั้งหมด4ส่วน นี่นะครับ Eco นะครับ Eco ก็หมายถึงว่าการเหยียบคันเร่งก็จะหน่วงมากขึ้นนะครับประหยัดน้ำมันนะครับเพราะว่าใช้รอบน้อยลงนะครับ comfort ก็จะนุ่มนวลมากขึ้นนะครับนี่ครับ comfort ก็จะมีหลาย preset นะครับนี่นะครับประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวนะครับขนาดเครื่องนะครับนี่ตัวนน CC ของเครื่องนะครับ 2,200 ถึง 3,500 ประมาณนี้นะครับนี่นะครับของ comfort นะครับ
แล้วก็นะครับโหมดสปอร์ตนะครับ โหมดสปอร์ตก็จะมี preset ย่อยเข้าไปอีกนะครับนี่เต็มเลยนะครับจะชอบสปอร์ตแบบไหนนะครับแล้วก็เครื่องตัวไหนด้วยนะครับเครื่อง 2.2 หรือเครื่อง 3.5 ประมาณนี้ นี่ครับมีหลายแบบนะครับ นี่นะครับผมเลือกนี้ก็เป็นประมาณนี้ มันจะเป็นสปอร์ตตัว S อย่างนี้นะครับสปอร์ตปุ๊บนะครับเป็น individual นะครับตัวนี้คือโหมดบุคคลนะครับ นี่โหมดบุคคลตัวนี้นะครับมันก็นี่ครับเขาจะใช้คำว่ากราฟนะครับนี่ครับเขาจะใช้คำว่ากราฟชอบกราฟแบบไหน ตัวกราฟนี้นะครับก็เหมือนจะได้มาจาก รวบรวมนะครับจากการใช้งานนะครับที่อัปเดตลงบนระบบคลาวด์นะครับเขาก็จะได้มาเป็นว่า โหมดไหนที่คนใช้นิยมใช้มากสุดก็จะพอร์ตออกไปเป็นกราฟแต่ละแบบนะครับตามที่ผมอธิบายข้างต้นว่าจะมีกราฟหลายแบบเห็นไหมฮะเขาจะมีเป็นกราฟแบบนี้นะครับอันนี้โหมดกราฟประมาณนี้นะครับต่อมาก็ตัวนี้นะครับตัว limit นะครับ pause limit ตัวนี้นะครับก็คือการล็อกรอบ ตัวนี้นะครับเขาเวลาเราเข้าใช้เนี่ยเราจะถามว่าให้เราเหยียบคันเร่งแล้วก็กดล็อกนะครับพวกรถติด winch นะครับรถออฟโรดที่ใช้ winch แล้วเยอะๆแล้วเราต้องลงจากรถเนี่ยก็ใช้ได้หรือรถเครื่องเสียงก็ใช้ได้นะครับล็อกรอบไว้ก็โอเคโหมดนี้นะครับนี่นะฮะ setting จะอยู่บนมุมนี้นะครับ setting ก็จะมีภาษาให้เลือกนะครับภาษาอังกฤษภาษาไทยแล้วก็ภาษาจีนนะครับประมาณนี้นะครับมี3ภาษานะครับ background image นะครับเราจะชอบแบบไหนนะครับนี่นะครับ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับแล้วเปลี่ยน color ตามก็จะเปลี่ยนนะครับเห็นไหม นะครับประมาณนี้นะครับสีก็จะเปลี่ยนเห็นไหมฮะจะมีเสียงด้วยสามารถมีเสียงแล้วก็ปิดเสียงนะครับก็จะมีนะครับ safe mode ใช่ไหม safe mode ก็จะมีเป็น safe mode สำหรับกรณีนะครับกล่องมีปัญหานะครับก็จะทำการบายพาสนะครับ จะไม่ผ่านกล่องคันเร่งนะครับก็จะยิงตรงเข้าตัว PCM เลยนะครับประมาณนี้นะครับก็สำหรับที่ทำการ calibrate นะครับก็กดที่เมนูนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ calibrate แล้วก็ Factory Reset ก็คือคืนค่าโรงงานแล้วก็วิธีใช้นะครับแล้วก็ติดต่อนะครับ Support ประมาณนี้นะครับเมนูหลักๆเบื้องต้นนะครับที่ผมดูข้อมูลมาเหมือนโหมด AI นี่จะค่อนข้างที่จะเจ๋งนะครับ ผมก็ลองดูนะครับว่าโหมด AI จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวต้องลองขับดูนะครับ ก็หลักๆเมนูก็จะมีประมาณนี้นะค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะเห็นไหมครับว่า คราวนี้เมื่อเราเสียบมือถือนะครับเข้าไปในรถแล้วนะฮะ เสียบออกจอแล้วมันจะกลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับรถแล้วนะครับเพราะว่า เมื่อมันอยู่ในมือถือเนี่ยครับมันอยู่ในมือถือมันรู้สึกว่ามันใช้ยากนะครับผมรู้สึกนะครับความรู้สึกส่วนตัวนะรู้สึกว่ามันจะใช้ยากเวลาจะหยิบมาเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างใช้ยากแต่เมื่อใดที่มันมาออกบนหน้าจอแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นง่ายเลยนะครับสามารถที่จะปรับเปลี่ยนโหมดสามารถที่จะปรับเข้าโหมดนู้นโหมดนี้ได้ง่ายสามารถที่จะล็อกรถได้ง่ายนะครับล็อกคันเร่งนะครับต่างๆนะครับง่ายขึ้นนะครับสำหรับท่านใดที่เปลี่ยนเป็นจอ Android แล้วก็น่าจะสามารถโหลดแอปมาใช้ได้เช่นเดียวกันผมคิดส่วนตัวนะครับน่าจะใช้ได้นะครับโอเคครับคราวนี้ผมก็ได้นะครับเชื่อมต่อนะครับคอมพิวเตอร์กับรถเรียบร้อยนะครับแล้วก็เพื่อจะอ่านค่านะครับว่า หลังที่เราใส่คันเร่งนะครับไฟฟ้าไปแล้วนะครับแล้วมันอ่านค่ามาเป็นค่าที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวรอบเครื่องนะครับเห็นไหมฮะอยู่ที่ประมาณ800รอบนะครับอันนี้ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์คันเร่งนะครับตอนนี้ผมไม่ได้เหยียบเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เหยียบเลยอยู่ที่ 0% นะครับตัวกล่อง PCM คำนวณให้อยู่ที่ 0% นะครับณรอบเครื่องที่800เนี่ยอยู่ที่ค่าคันเร่งอยู่ที่ 0.78 โวลต์นะครับประมาณนี้นะครับถ้าผมเหยียบคันเร่งนะครับ
เห็นไหมฮะมันจะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ นี่ประมาณนี้ครับเห็นไหมฮะเหยียบไปประมาณ 1% นะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็แตะนิดเดียวนะครับก็จะขึ้นแล้วนะครับ โอเคครับคราวนี้ผมก็ทำเป็น Eco Mode ไว้นะฮะเห็นไหมฮะเป็น Eco แล้วนะครับ ก็เห็นไหมคันเร่งก็จะค้างอยู่ที่ 0.78 เหมือนเดิมนะครับผมปรับเป็น AI นะครับ เห็นไหมมันก็ 0.78 โวลต์เหมือนเดิมครับไม่ได้กระโดดไปอย่างใดนะครับมันจะกระโดดตอนที่เราเหยียบคันเร่งนะครับ นี่นะครับเหยียบสุดอยู่ที่ประมาณนี้นะครับเนี่ยเหยียบสุดเลยนะครับ 3.67 3.68 นะครับประมาณนี้นะครับ โหมด AI นะครับนี่เป็นโหมด Eco บ้างนะครับ นี่ครับผมเหยียบสุดเลยนะครับ ก็เท่ากันเห็นไหมฮะใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ว่าโหมด AI หรือโหมด Eco นะครับพอเราเหยียบคันเร่งสุดมันก็จะมาจบที่โวลต์เท่ากันนะครับ เห็นไหมครับมาจบที่เดียวกันแต่เพียงแต่ว่า ช่วงแต่ละช่วงมันอาจจะแตกต่างกันนะครับ นี่ครับเป็น Eco แล้วนะครับผมเหยียบ แตะนิดนึงนะครับผมแตะไปแล้วนะครับประมาณ1เห็นไหม อันนี้ผมแตะไว้ที่เดิมนะครับแล้วผมก็เปลี่ยนไปเป็น AI เลยทันทีนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับมันขึ้นไปเป็น 1.2 เห็นไหมครับโอเคหลักการมันก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคันเร่งนะครับคือมันไปปรับค่าโวลต์นะครับ APP นะครับตัวนี้ให้มากขึ้นนะครับแล้วแต่จังหวะการเหยียบของแต่ละตำแหน่งนะครับในตำแหน่งเท่าเดิมนะครับค่าโวลต์ก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับในแต่ตำแหน่ง0ถึง 100% นะครับผมนี่นะครับถ้าเกิดเราดูเป็นกราฟนะครับอันนี้ผมเหยียบแช่ไว้ที่เดิมเห็นไหมครับสีแดงคือจำนวนโวลต์นะครับส่วนสีเขียวนี่คือจำนวนเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าผมนะครับ ผมปรับเป็น AI นะครับตอนนี้เป็น Eco อยู่นะครับผมปรับเป็น AI ดูนะครับ ผมปรับเป็น AI เลยนะครับผมเหยียบตำแหน่งเดิมนะครับปุ๊บ นี่ใช่ไหมโดดเลยเห็นไหมครับ มันโดดขึ้นทันทีเลยนะครับ นี่ครับ ผมเหยียบตำแหน่งเดิมนะครับ ผมปรับ Eco กลับนะครับ นี่มันจะลดลงประมาณนี้นะครับตัวโวลต์ก็จะลดลงนะครับตัวโวลต์ก็จะลดลงถ้าเกิดผมปรับไป AI นะครับ นี่ปรับไป AI ปุ๊บ นี่ครับเพิ่มเลยเห็นไหมครับ ตัวโวลต์เพิ่มขึ้นนะครับณตำแหน่งที่ผมเหยียบอยู่เท่าเดิมนะครับ ลักษณะการทำงานก็จะประมาณนี้นะครับสรุปก็คือว่านะครับเดิมๆของรถก็ทำให้เราต้องกดคันเร่งมากขึ้นนะครับเพื่อจะทำให้การตอบสนองของโวลต์เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราใส่คันเร่งไฟฟ้าไปเนี่ยปุ๊บเนี่ยเป็น AI แล้วหรือเป็นโหมด booster ต่างๆเนี่ยมันจะทำให้การตอบสนองของคันเร่งเนี่ยไวมากขึ้นนะครับแล้วก็ คือการเพิ่มจำนวนโวลต์นั่นเองนะครับทำให้โวลต์เนี่ยเพิ่มมากขึ้น ในปริมาณที่เราเหยียบคันเร่งอยู่เท่าเดิมนะครับก็ลักษณะการทำงานก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็นะครับเดี๋ยวผมก็ทำการนะครับไปนะครับขับทดสอบนะครับสักระยะดูครับว่ามัน ตอบสนองอย่างไรนะครับโหมดไหนที่ผมชอบที่สุดนะครับผมก็จะลองขับนะครับสักพักหนึ่งนะครับว่าโหมดไหนนี่โอเคสุดแล้วก็เข้ากับตัวเรามากที่สุดนะครับเพราะว่า เขามีค่อนข้างที่จะหลายโหมดอยู่นะครับว่าจะเป็น AI นะครับเป็น Booster ก็คือปรับความเร็วแบบ manual เลยนะครับว่าเราจะชอบความเร็วของคันเร่งแบบไหนนะครับนี่ครับ Booster นะครับว่าจะชอบความเร็วลักษณะแบบไหนนะครับ AI ก็จะประมวลผลมาให้แล้วเขาจะแต่งกราฟมาให้นะครับ เปลี่ยนกราฟมาให้ แล้วก็โหมด Dynamic นี่ก็คือมีเยอะนะครับ มีจะเป็น Sport Comfort แล้วก็ Individual นะครับ แล้วก็ Eco ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เยอะตัว แล้วก็จะมีกราฟย่อยในนี้อีกเพียบเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ
โอเคครับนี่เราจะมานะครับทดสอบการขับขี่นะครับบนถนนจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นที่โหมด AI ก่อนนะครับ โอเคครับอันนี้โหมด AI นะฮะ ก็ที่รู้สึกก็คือรถนี่มัน พุ่งมากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นโหมด Dynamic นะครับ Dynamic แล้วก็เลือก โหมด ผมเลือกโหมดสปอร์ตแล้วนะครับ แล้วก็เลือกเป็น preset นี้แล้วกันครับ ก็ จะคล้ายคลึงกับโหมด AI นะแต่รู้สึกว่ามันจะเร็วกว่านิดนึงนะครับเร็วกว่านิดนึงกับโหมดสปอร์ต จะพุ่งกว่านะครับ นี่นะครับเป็นตัว S และโหมดสปอร์ตแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราปรับไปเป็นโหมด Eco ดูนะครับว่า Eco จะเป็นไงนะฮะ นี่นะครับผมเลือกเป็น Dynamic นะครับ แล้วก็มา Eco นะครับประหยัดพลังงาน นี่ครับ โอ้โหมด Eco นี่ก็คือหน่วงเลยนะครับ ต้องจุ่มคันเร่งเยอะๆเลยนะฮะ อันนี้นะครับผมเปลี่ยนเป็นโหมด Eco เลยนะผมจะจิ้มเป็น AI นะครับ นี่ให้ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมจิ้มเป็น AI นะครับ ก็คือว่าตัวรอบเนี่ยตัวรอบคันเร่งในเปอร์เซ็นต์เท่าเดิมในลักษณะที่เราเหยียบเท่าเดิมเนี่ยมันจะทำให้การเหยียบเท่าเดิมเนี่ยมัน มีอัตราของโวลต์นะครับโวลต์ของตัวคันเร่งเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับมันจะเป็นประมาณนี้นะครับหลักการทำงาน เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมนะครับจะมี จอดนะครับแล้วผมก็จะมี option เด็ดๆให้ดูอีก option นึงนะครับ กรณีเราจะจอดซื้อของนะครับหรือจอดเข้าปั๊มเข้าห้องน้ำอะไรประมาณนี้ มันสามารถล็อกได้นะครับ โอเค คราวนี้นะครับผมจะไปแล้วนะครับผมจะไปแล้วคราวนี้ผมก็นี่นะครับ หน้าจอนะฮะอันนี้ผมปรับเป็นภาษาไทยก็จะดูง่ายๆนะครับหน้าจอก็จะมีนี่นะครับล็อกการขโมยนะครับตอนนี้ผมก็ได้ตั้ง password ไปแล้วนะครับผมกดล็อกปุ๊บ เรียบร้อย นะครับในหน้าจอนี้ก็ขึ้นตัว L นะครับ นี่นะครับ มันจะขึ้นตัว L กระพริบไว้นะก็คือล็อกนะฮะคราวนี้นะครับผมลองดูนะครับ ผมเหยียบคันเร่งนะครับ นี่ผมเหยียบคันเร่งแล้วนะครับไม่ไปนะครับ ถ้าดีก็เอาของมีค่าเก็บติดตัวเราไว้นะครับแต่ว่ารถเนี่ยมันก็ไปไม่ได้แล้วนะครับมันล็อกไว้แล้วนะครับ มันล็อกไปแล้วผมก็สามารถที่จะไป ทำธุระได้เรียบร้อยให้เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ บอกขึ้นรถนะครับขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับก็กลับมาที่หน้าจอนะครับหรือเราจะออกจากแอปนี้ก็ได้แล้วค่อยมาเปิดแอปใหม่ก็ได้นะครับสมมติว่าผมนะครับออกจากแอปนี้เรียบร้อยนะครับก็ล็อกมันก็จะล็อกอยู่นะครับ มันก็ยังล็อกอยู่ผมถึงเปิดแอปมาปุ๊บนะครับ ก็มันจะขึ้นสถานะล็อกไว้นะครับแล้วก็กดนี่ปุ๊บนี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับมันให้ใส่ password นะครับ password นะครับผมตอนนี้ผมตั้งเป็น000อยู่นะครับมันสามารถเปลี่ยนเป็น password ของเราได้นะครับว่าจะเป็น password อะไรนะครับมี4หลักนะครับผมก็ตั้งเป็น000อยู่นะครับ นี่ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็น AI แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ option นี้คือผมว่าโอเคนะสำหรับที่จะจอดรถเข้าห้องน้ำหรือจอดรถทำธุระแป๊บเดียวเราไม่อยากดับเครื่องยนต์ไม่ให้เครื่องยนต์มันร้อนๆจัดอย่างเงี้ยเราไม่อยากจะดับนะครับ ก็สามารถที่ใช้โหมดนี้ได้นะครับ เท่าที่นะครับลองทดสอบเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นใน 1 วันแรกนะฮะก็ ถือว่านะครับโหมดที่ผมค่อนข้างที่ผมจะชอบคือโหมด AI นะครับโหมด AI นะครับมันค่อนข้างที่จะ smooth แล้วก็ติดเท้ามากขึ้นกว่าเดิมนะครับ จากของเดิมเนี่ยจะหน่วงประมาณครึ่งวินาทีถึง 1 วินาทีเลยนะครับ มันจะหน่วงนะครับตัวรถมันจะหน่วงให้นะครับ แต่ตอนนี้มันก็จะลดอาการหน่วงแล้วครับ แล้วก็จะติดเท้ามากขึ้นเลยนะฮะก็อีกโหมดหนึ่งก็โหมดล็อกนี่ก็โอเคนะครับโหมดล็อกนี่ผมชอบเลยนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของการโจรกรรมได้ด้วยนะครับผมสำหรับการขับขี่ผมว่าโหมด AI นี่ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับสำหรับคนที่จะไม่รู้ว่าจะใช้โหมดอะไรนะครับที่จะเหมาะสมกับตัวเองเนี่ยลองโหมด AI ก่อนนะครับหรือจะมีโหมด booster นะครับโหมด booster นี่ก็คือปรับความไวของคันเร่งได้ตามแบบ manual ของเรานะครับว่าเราจะชอบ ความเร็วในระดับไหนนะครับว่าเราบวกไป1เนี่ยครับกราฟตัวกราฟมันก็จะปรับไปอีกแบบหนึ่งนะครับมันก็จะมีการปรับกราฟคันเร่งให้อีกแบบหนึ่งนะฮะนี่นะครับประมาณนี้นะครับโหมดนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองขับขี่ไปสักระยะแล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่า มันเป็นยังไงแล้วก็ความรู้สึกมันเป็นยังไงนะครับต่างจากเดิมไหมนะครับโอเคครับ
โอเคครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการทดสอบนะครับคันเร่งไฟฟ้านะครับผมก็ค่อนข้างที่จะโอเคกับโหมด AI นะครับว่า มันตอบสนองค่อนข้างที่จะดีนะครับโอเคครับผมก็จะแปะลิงก์นะครับไว้ด้านใต้เช่นเคยนะครับว่าผมซื้อมาจากไหนนะครับก็นะครับขอบคุณมากเลยครับสำหรับการรับชมนะครับขอบคุณครับ